มีบอกเดียวว่า
มีบอกเดียวในโลก
เพิ่นบอกให้รีวิวปืนให้เบิ่งแน่ว่าซั่น
บ่มี ปืนเอียง
กับปืนยิงปลานี่ล่ะปืนหยังสิมีแต่นี่เว้ย
จากแล้วฮะมันมีหลายคำเนี่ยปืนเอียงก็สิถามอีกนะ
ปืนเดียวนี่ตัว
ปืนยิงป่าบอกนี่บ่
เออ
อ่าปืนยิงป่าบอกนี่เปรียบเทียบได้เลยครับพี่น้อง
เออ
กระบอกนี่นี่เฮ็ดมาจากไทยไม่ประดูครับ ซึ่งหายาก เอ่อซึ่งกระบอกนี่มีอยู่ประมาณชิ้นเดียวในโลกครับที่อ่าที่สร้างเฮ็ดนี่ไม่ไม่นี่มีชิ้นเดียว
อืม ชิ้นเดียว ความจริงเด้
ความจริง ไม่นี่ลอยมาจากน้ำซีครับขามน้ำโขงมาหาน้ำยั่งลงมาน้ำแก้ว
ว้าว
สุดท้ายเด้อมาพ่ออยู่หมองที่อันร้านสร้างเฮ็ดอันปืนยิงป่าครับเพิ่นก็เลย
โอ้มีประวัติมี story เป็นบ่เด้
มี story เด้เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้ออกมาเป็นท้ายมือสอมือกำกำมือกำแบบนี้ครับนี่มือกำแบบนี้
เออ เฮ้ย โอ้ เออเอาต่อต่อบาดใดยังอีกบาดใด
อ่า บานี่สำหรับ เขาเอิ้นหยังอ่ะเขาเอิ้นว่าล่าง
เออ
ล่างมันสิมีล่างใหม่ล่างอลูมิเนียมอันนี้คือล่างอลูมิเนียมครับ
เออ เออ
คัดสรรมาอย่างดีอลูมิเนียมของมันอลูมิเนียมแบบมันขี้กะโหลกกะลาดี
บุ้ยว่าไป
แร่อ่าเรียเมียเอียงก่อน
อิหยัง
อันเอียงก็ลิเธียมลิเธียมพวกนี้นี่นี่
ลิเธียมหรือของเทียม
บอยเทียมจังไหนของแท้ครับนี่
บ่
น้ำหนักดีครับผม
บ่โอ
กาว่าเร่งขึ้นนี่เขาเร่งขึ้นปั๊บนี่เขายิงไปนี่แม่นบ่ได้เบิ่งนี่ข่อยทุกเที่ยนี่ข่อยบ่ได้เบิ่งนี่ข่อยตั้งใจยิงข่อยตั้งใจยิงนี่เข้าหัวแต่ว่าข่อยบ่ได้ตั้งใจยิง
้ เออ เออ โอ้ ถ้าเป็นอันถ้าเป็นหมู่เนาะฮะเอ้ย
กาว่าเห็นเห็นบ่อยเขาก็โยกขึ้น
เออ
ตับโดด
โอ้ยคักคักคัก
คือรอดไหม มันหมานอีหลีบอกนี่
เอาได้ได้ปลาจักโตก็สิว่ามัน
ว้ายตั้งแต่อยู่น้ำเจ้าของเก่าเขานี่ได้กินปลานี่หลายตัวแล้วเด้พานเค้กเพิ่นว่า
เออ เออ
เฮ้ยออกขึ้นมาแล้วคนหัวลุก
เว้ยคนว่าลูกก็สี่แขนกันนะ
คนชิงลุกที่ว่าไว้ฟัง
เออ
ยิ่งปลาคอที่เห็นปลาคอไหวมายิ่งปลาคอแล้วแล้ว
เออ เออ
ปาน ปลาตองไก่จึงมาจะใส่แม้กำลังสีบายไปลูกดอก้ง้อไปเสียบปลาตองไก่
โอ ว้าว
เสียบปลาตองไก่เห็นปลานิ่นอยู่เคียงอีกบานลูกดอกยิ่งไหมฮะปลานิ่นอีก
สรุปแล้วดอกนั้นได้จักโต
ห้อยขึ้นมาสิบตัวพานเค้กว่าก็เลยเอ้ยซื้อเอากันนะมาสนอก
เป็นเท่าเงาะบ่
ว้ายคักก็เท่าเงาะคักก็มน
โอ้ ยข่อยเงืด
มันหมานอีหลีบอกนี่บอกดี
เออ เออ
สำหรับผู้ใดที่สั่งซื้อบ่บอกหรอกเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้เป็นสปอนเซอร์
วะ
มีบอกเดียวของไข่นะผมมีเบิด
อ่ะอ่ะต่อไปต่อไปรีวิวยังอีกเสียกเสียก
เสือกนี่นี่นี่คันดีดก็ดีนี่ดีตาได้นี่
เออ เออ
เสือกนี่อายุของเสือกนี่ประมาณ
เท่าไหร่
ห้าปี
ห้าปี
เอ่อขังไว้ฝังไว้ในดินห้าปีจะค่อยเอามาใส่
ว้า ว่าแม่นสิขาดดีตาผู้หญิงเอาเนี่ย
บ่มไว้คือไว้นี่เด้บ่มไว้คือไว้นี่เสือกนี่สำหรับเสือกนี่
ว้า ว
ลูกดอกนี่ลูกดอกนี่เห็นบ่อันต้องท่องนี่
เออ
บ่แม่นทองเหลืองเด้นี่
ใส่ท้องหยัง
นี่
เออ
ทองคำเด้นี่
ทองคำปา
ทองคำแท้เด้นี่ ว่าอยากสีโมนี่ทองคำแท้นี่
ด โอ้ยว่าไปอีกละเออ
สำหรับเหล็กนี่เหล็กนี่ใส่เหล็กเกรดดีว่ามันเหล็กเกรดธรรมดาเด้นี่นี่
เออ ใส่ เออโอ้
เหล็กว่ามันเหล็กขี่ได้ไล่เด้นี่สำหรับปืนไข่เท่านั้นนี่นี่
ย โอ้มีบอกเดียวบ้าง
มีบอกเดียวในโลก
เอาเสียกเด้
นี่นี่นี่เสือกนี่
เออ
เป็นสาย พี อี ระดับเกรด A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  บวก
โอ้ฉันเป็นเอหลายเนาะ
เออระดับดีท่อพี่เบซี่เนี่ยก็ว่ามันท่อกิโลโลกะลาเด้นี่
เออ เออแบบไหน
ผ่านจากการใช้งานมาแล้วบ่ต่ำกว่าห้าปีเด้นี่ท่อนี่
โอ้ ต้องใส่ของเก่ามันเป็นอหย่างก็เขาเอิญอหย่างก็โอ้บ่
ต้องใส่ของเก่ามันยังค่อยสิหมาน อ่า
โอ
การปาด้คือกันอย่าไปปาดตรง
ของไม่สิได้ขายปะเนาะบาทเนี่ย
มองนี่นี่อย่าไปปาดตรงนี่เห็นบ่นี่เขาต้องปาดจังซี่มันยังค่อยสิหมานปาดคือข่อยเด้อปาดแบบนี้ยังค่อยสิหมาน
เออ โอ้ยนายเออ
สำหรับสายพายนี่
เออ
หนังอนาคอนดาจากอ่า อันลุ่มน้ำอเมซอนเขามาให้
โอ้
เขาว่าเบ้ย ผ่านเป่า
คักคักคัก
เป็นของขวัญให้ท่าน
เออ
ทักท่อด้วย
เอา
หนังอนาคอนดา
เออสรุปแล้วราคาเท่าไหร่นี่
บ่ขายก็ยังว่าเขาจะไปขายให้หยังเดี๋ยวนี้
บ่แม่ คือแพงแท้สันดอกสรุปแล้ว
ให้ข่อยล้านซี่ข่อยก็บ่ขายที่เดี๋ยวนี้ข่อยมักข่อยแห้งหรอกข่อยหมานข่อยแห้งหรอก
โอ
อ้ยากซื้อก็บ่ได้ซื้อดอกบ่มีผู้ใดฮู้ว่าขายอยู่ไสข่อยบ่บอก
ย
ข่อยแพงไว้ผู้เดียวข่อย
เอาสรุปแล้วสิขายเท่าไหร่ฮะเอาดีๆเอาดีๆสิขายเท่าไหร่
ฮะ ฮะ พันหนึ่งพัน
พันหนึ่งโอ้ย
Wow.